ก็สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ออโต้แกรมครับกับฟาร์มหมีอยุธยาเช่นเคยครับก็วันนี้ฮะพามาชมอีกหนึ่งคันครับสำหรับ FC เชียงรายท่านนี้ครับคันนี้งบ 600,000 บาทครับก็จัดเต็มทุกอนูครับหลักๆครับล้อฟอสนะฮะเป็นรุ่น VFF S04 ครับก็เป็นลายอมตะนิรันดร์การที่ผมใส่ตั้งแต่ล็อตแรกๆครับจนทุกวันนี้ลูกค้าก็ยังหลงรักในลายนี้อยู่ครับใส่คู่กับยาง RT แบบนี้ก็คือลงตัวมากๆสำหรับ Everest Next Gen นะครับคันนี้ครับก็คือโหลดไปแบบสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบของเราเลย 2 นิ้วครึ่งอุปกรณ์ครบเซตเลยครับเป็นชุด Profender ตัวท็อปสุดนะฮะมีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือพวกปีกนกลูกหมากกันโคลงแล้วก็แผ่นใต้ท้องเราก็ใส่ให้ครบจบในคันเดียวครับอันนี้ก็ใส่เบรกเป็น Panamera ครับหน้า 6 pot หลัง 4 pot จาน 405 แท้แน่นอนครับตัวสีเนี่ยเป็นเขียวมะนาวนะครับตัวจานเนี่ยก็เป็น Brembo high carbon แท้นะครับก็คือเราใส่แบบดีๆ ของดีนะครับอุปกรณ์เสริมที่ขาดไม่ได้สำหรับเบรกเวลาใส่นั่นก็คือ drop pressure ครับคันนี้ก็ใส่ครบเซตไปนะครับก็คือเบรกนุ่มนวลเบรกดี แต่นิดเดียวหัวทิ่มอะไรอย่างนี้ โดยรวมช่วงล่างล้อยางประมาณนี้นะครับสเต็ปของเราวัยรุ่นดูไบต้องทำอย่างนั้นคือ wrap คิ้วคันนี้ก็คือ wrap คิ้วดำไปรอบคันกระจังหน้าคางหน้าหูกระจกนะครับ rack หลังคาไฟท้ายเนี่ยเราก็คุมโทนให้มันเป็นดำขาวรถก็จะดูออกมาลงตัว เข้ากับสีเบรกที่ดูโดดเด่นแบบนี้ฮะ ลูกค้า happy มากครับ เห็นรูปแล้วส่งรูปให้ดูคร่าวๆ เพิ่มแรงม้าด้วยกล่อง DTE ครับ เพิ่มแรงม้าได้ 27 ตัวนะครับ พร้อมคันเร่งไฟฟ้าที่ซื้อเพิ่มเข้าไปอีกทำให้คันเร่งเนี่ย feeling ดี แล้วก็ออกตัวเดินทางไกลเนี่ยสบายหายห่วง ใส่ท่อด้วยครับ ก็จะเป็นท่อของ HKS ครับ ก็เป็นปลายคาร์บอนครับ ใส่คู่กับกล่องคันเร่งแบบนี้นะครับ เสียงไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่เข้าในตัวรถ แล้วก็ทำให้เพิ่มแรงม้าเข้าไปอีกครับ ก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ครับหลักๆนะครับ แล้วก็มิติของรถทำให้ดูรถเนี่ยเป็นรถที่แต่งออกมาแล้วดูเท่ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางแล้วกันครับสำหรับ Everest Next Gen สีขาวคันนี้ครับแต่งสไตล์คุมโทนครับขาวดำนะฮะก็งบประมาณ 600,000 ครับสำหรับใครที่อยากจะทำรถกับเรานะครับ งบประมาณเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะ คือทำตั้งแต่หลักหมื่นนะครับ หลักพัน หลักแสนจนไปถึงหลักล้านอย่างนี้ก็ทำหมดแล้วครับ ขอแค่ทุกคนมีใจแล้วก็มีตังค์และอยากจะทำกับผมเนี่ยมาได้เลยครับ ผมยินดีรับจบงบทุกงบประมาณแล้วกันเนาะก็โดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับฟาร์มหมีอยุธยาครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ